สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับสาววันนี้ก็มาพอกันกับร้านกับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันมันกับพอกันเสาร์วันอาทิตย์เนาะจ้ะ
แม่นครับ
อาทิตย์ที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเด้อจ้ะ วันนี้วันสนองกับพาพี่น้องเขาเราหกเราปลาคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
พิกัดของเรายังอยู่ที่อำเภอเขืองในเนาะจ้ะจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
แม่น ครับ
วันนี้เขาปลากะแปดโมงแล้วล่ะจ้ะเขาก็มากับเด็กๆเนาะวันนี้เนาะน้องมะนาวกับน้องต้นหอมเนาะจ้ะ
ครับ แม่นครับ
กับไปรู้ไม่ตามบ้างจ้าว่าวันนี้เฮาสี่คนพ่อแม่ลูกสิมานมานะวะเนาะ
แม่นครับ
ไปจ้า
กันเลยครับ
พี่น้องก็ไล่กันนะวะเนาะ
ไล่ต่อนะครับหาอยู่หากิน เก็บเลยมะนาวเก็บเลย โอ้ยเห็ดเป็นเขาครับ เออ <laughs> เอาไปตัดมาเลย
มาหันลูกเก็บบ่เฮ็ดเพิ่นเขา
แม่น
อันนี้ ตาเฮาเด้อจ้ะ เก็บแบบบ่ได้ถ่ายหลายดอกอยู่เนาะ
แม่นครับ
มันมานเต็มตาหล่นตาเด็กก็หาไปค้อนมาบานเด้อ อ่า วันนี้ฝนก็บ่ตกมาเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดงามแห้งจ้ะ
ไข่เขียวครับ
อืมงามนี่ อุ้ยจูบหน่อยมันก็แม่นเลยบ่ เอาเลยเนาะ
เอาเอา
เอาไปแกงเป็นบ่เอา เฮ็ดหน้าหวานเนาะ
อืม
ไปแกงรวมๆรสชาติเป็นก็คือกันกับ
เห็ดกอเห็ดแดงนะ
เฮ็ดอุ้ยเฮ็ดข้าวดินเฮ็ดหยังอะเนาะ
แม่
เฮ็ดไข่เฮาวันนี้คือมินิเนี่ยกำลังจะเกิดมาอีกไหมวะเนาะ
อืม แม่น
ว่าหลังจากหมู่บ้านนี่ก่อนนี่ห่างเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย บ่าวเอ้ยบ่ได้ดอกพุ่นนอนจอเพิ่นเสียดายเด้ ดอกนี้พี่มั้ย ก็ยังเห็นเป็นหมู่เนาะบ่าวเนาะโอ้ยยังเนาะกัด
แม่น น้องมะนาวน้องต้นหอมสวัสดีค่ะก่อน
มาหาเห็ดแต่กระตาหน่อยหอยสอ
อืม ตาหน่อยพุทธตาเบิ่ง
ใส่ได้เห็ดหยังลูก
เบิ่งเพิ่นได้เฮ็ดเด้อ
เก็บตุ้มปูตุ้มปุ๋ย
พี่ นี่ของต้นหอม
โอ้แต่ท้องไม่เก่งแท้
โอ้ ต้นหอม
น้องมะนาวโอ
นี่ของมะนาวแห่งหลายๆ
้เก่งคือกันเก่งคือกันโอ้ถือดีๆลูกถือดีๆ
โอ้ ลูกอย่าหมุนติลูก พุ่นน่ะเห็ดมันปูเห็ดแดงเห็ด
โอ้ยเอามาเข้ากันได้คุณพ่อก็ได้ ไปเถอะไปเก็บอีกแล้ว
ไป ยังไปเลย
หายากันยุงให้น้องเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ
ยัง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 หามันได้พุทธตาเด้อมื้อนี้เด้อ บ่ได้พุทธตาบ่ให้เมื่อนำ ครับ หาเด็กๆมา เที่ยวป่าป่าเฮาก็เป็นป่าเป็นแปลนโล่งๆเลยครับ
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็บนครับ โอ้ยไม่หน่อยมา
ใช่ครับ
ปวกกระจอหรือเปล่า
ปวกปวกขึ้นเยอะ
ขึ้นก็เอาได้อยู่นี่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ด
ตัดออก
เนี่ย บ่ทันได้เปื่อยเลยยังดีอยู่
ไอ้พวกคือไผอ่ะ
นี่จุ่มๆเนี่ยนี่เป็นตาฮัก แกงกระเสียบเด้อจ้ะ กำลังจูบมาเนาะ
นี่ครับ ข้างทางเลย นั่นดอกนึง
ใช่ล่ะ มันกำลังสิถามว่าใส่ว่าบ้านหลังมาสองดอก นี่ข้าแบบนี้บ่หึ่นเนาะ
นี่
หวานจ้ะ ราคาขาวแกงหวาน ราคาแดงอย่าขึ้นแน่แต่ว่ากะบ่ขึ้นแห้งแล้วนะ
นี่ครับ
สูงพุ่นนี่บ่โอ้ย โอ้จุ่มนี่ เด็กกัด
เอ็ดสอง
เห็ดแดง
ได้ปะ
เอา ไปกำลังจูมเลยมือบ้านเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับ เหลืองครับ สองดอกงามเลย ไข่เขียวครับ
มากูมึงนี่กับยังได้บานนี่นะบ้านเนาะ
แม่น นี่แต่ไปตองเลยไปเห็นกัน ฮะ
ขาอ่อนอ่อน
ปลาเราไหม
แต่ดอกมัน
โอ้ยังโคงามนี่
ให้ยังหนักบอก
เพชรสอง
ไม่ถึงต่อ เอาตัวนี้กองใกล้กองหยาก่อนเนาะ ขาขาวนี่หวานเด้อจ้ะ
ขาวด้วย
ตัวนี้ดอก
เอาได้
เสื่อมสภาพเพียงแล้ว โอ้มาละ แต่ว่าแข็งดีเนาะ
แข็งอยู่ ต้นเขาเป็นไรวะ น้ำบาดเนาะ
เท้าแล้วเท้าแล้วตัวนี้ อือฮึ อ่าแห้ง
งอกเหลืองครับเอาเอาไปไม้ใหม่บ้างไม้ใหม่บ้าง
บ้านหนูเสาเลยดีกว่า บ้านหนูเสาเลยดีกว่า
นี่ แกงรวมกันนะ
เกียงไม่ได้กับเสียผู้การเราเห็นเลย
อืมดอกหน่อยเป็นเบา
ใช่ล่ะ
เนี่ย
ไม่เห็นแน่นี่ จูมเพิ่นอยู่สองจูม ได้บ่บุ น้องพ่อเนี่ยขึ้นไปส่วนที่ละโง่เด้อจ้ะเมื่อวานเราไปเก็บอยู่เนาะ
แม่ เดี๋ยวจังสิขึ้นไปเลาะเบิ่ง
จะเข้าแล้ว เก็บไปอยู่รถหรอ ไม่ได้หรอก ไม่ได้ เอาเลยครับ
ไข่
ดอกน้อยดอกใหญ่
เอาดอกหน่อยไข่
ที่ข้างขางซะน้องก็มีอยู่ดอกเนาะ โอ้ย
ขา
สุดยอดพี่
น่าเลยครับ
โอ้บ่ได้ซ้ำเอา ได้ดอกนึง แข็งปัดเลย ใช่จะระบาดเนี่ย
ไข่เนี่ย
ใครก็เป็นสัตว์
ไข่เคิง
โอ้ย
ตัดแล้ว
ฮันบ่อยากได้เว้ยเอาเพิ่นเป็นเสือซัก
เอา อืมเป็นหนึ่ง
สี่จูเหมือนในบ้านนี่
งกเหลืองสี่จุ่มครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เห็ดละโงกเหลืองหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งเด้นี่หมู่สี่หมู่สี่
หมู่หนึ่งหมู่สี่ เห็ดละโงก
เป็นหกกำผาบ่
ว่ามันยามมันออกกันได้เด้ยาม
ที่อัน เออยังเกาะ สีขาไอ้ยังก็เบาเขาเอิ้นยังเกาะ
หยัง โมโห
สีแนวนี่นะนี่นี่นี่
ปอกขาเพิ่น
บ่
หยัง
สิเฮ็ดแห้งกะยานเพิ่นหาคุณพี่แล้วเพิ่นหน่อยแห้งจ้ะเล้าขาเพิ่นเออโอ้ว่าหลังก็บ่ซอยหยังใดเลย
โมโหแล้วคงจักสิเว้าหยังเนาะไผสิฮู้เนาะ นี่อันนี้อันนี้อยู่
อืม
โอ้โห
งามแห้งงามแห้ง
แนวนี้ที่โจทย์
อืม อืมเอาคักๆเก็บด้วยบัดนี้
เก็บเลย
โอ้ยงามแห้ง
ขา อืม ข้างหลังดอกนึง ดอกเบิ่ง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 
อ๋อ จะไปเอาไปให้หน่อยค่ะ
งามแห้งฮะ
ข้างหลังดอกนึง
ใบใบสาดเป็นโลนหลายเนาะ
นี่จ้ะ
เลยโปกไปแนมบ่เห็นเมื่อวาน
เป็นที่สมบูรณ์ก่อนสอนนะบ่าวเนาะ
อืมไม่แต่ดอกขาใหญ่
หวานถ้าน้องเอาไปย่ำใส่หมูบดใส่วุ้นเส้นให้ลูกกินโอ้ยเสียแฮง
แสบแสบแห้งครับ
มากันกินมาสั่นลูก โอ้ย แต่เราเลยนะ
ยัง สามดอก
สี่ดอกนี่ในข้างหลังนี่
สามดอก
ในดอกเดียวเลยนะ
มีดอกหน่อยเดียว ดอกตัวใดดอก
มันจะท้อแล้ว
นี่บ่ อืม
โอ้ยให้ผู้ใหญ่มาบ้าโอ้
เอาเหยียบไป โอ้มาแล้ว
ว่าตรงนั้น ไม่ใช่ดอกนะขาเพิ่นขึ้นล่าจ้ะ อืม แข็งดีเด้อจ้ะ งัดบ่ได้เลยครับบ่เอาเสียบออก
เอาเสียม
<laughs> มีด เนี่ยเนี่ย
สม
อยู่ผู้เดียวเลยเพิ่น
เปลี่ยนเหี้ย
ว้าวกำลังบะจูมโอ้กำลังงะ
เออเอาเอาบุ แดด แดดออกขนาดนั้นมันเนาะ
นี่ให้เท่าได้หลายเติบเด้อจ้ะแต่ว่า
แดดจ้าแห้ง นี่ครับ
เวลาก็สิบ่ยาวปานใดเนาะเพราะว่าบางดอกเฮาก็บ่ได้ถ่ายนะจ้ะ
นี่ครับ งามเลยครับ
เขาเขา
เขาครับ
หาหมู่เพิ่นเนาะบ่าวเนาะ
หาเบิ่งครับ
นี่นะบ่าว เก็บมาแบบว่าถ่ายเลยเพิ่น
เก็บทายุสามดอก
เฮ็ดเพิ่นเขาคือสิเห็นหน่อยแท้
มันออกไปจ้า เอาเฮีย ที่พี่ผลดอกนึง มีไข่เดียว
งูขาวหรืองูเหลือง
ขาว
ขาวเห็นบ่
เห็น
เห็นบ่
เห็น
งามมันนี่นี่ถึงเขาขาขนเนาะ
กล่องไม่โฟกัส
นี่ไปอีกล่ะ ไหนมันเอามาโอ้ย
ได้บ่ได้
แกงไหนยุ่แข็งโอ้ยอันนี้ขึ้นล่ะ
เพิ่งเขาขาขนครับ
ถ้าดอกลงมาเนาะ เอาไปแกง
บ่มาเอาก็ได้ แต่แต่
เอาไปแกงน้ำเนื้อตุยๆโอ้ยอันนี้ก็บ่ได้โอ้ยเสียดายเด้
เป็นได้ครับ เขาขาขน
ดอกหน่อยก็อยู่ใส่หน่อย
ทั้งไหนทั้งหนาไปให้อีก
อืมงาม แข็งแข็ง
โอ้ยเน่าหลายดอกนะ
โอ้ยแม่คนดอกนึง
ดอกนี้ มีเสียง
โอ้โห
เป็นข้าวขาขน
บานแต่ว่าบานงามแข็งจัดเลยพุ่นน่ะ แกงหวานแกงหอมเด้อจ้ะ งามแม่ง ดอกเทาทิวทิมกระหลายอยู่เด้อจ้ะ
นี่ครับ ออกไปเลยครับ
งามแห้ง แกงหวานแห้งเด้อจ้ะ ดอกหนึ่งแก้ว
เต็งครับ
ถ้าน้องสูนไป มีฝนเป็นโมอยู่นะมาเนาะ
นี่ครับ สามเลย
จ้ะแค่นี้ก็เห็นสองโอ้ยขึ้นได้
โอ้ยเป็นล่านั่นดอก
เสียดายเด้ อ๋ออันนี้สวย ทำรายการจักหน่อย <laughs> ยังพอใครเห็นละโงกจ้ะ
หมกเหลืองมั้ง
แม่นะ งามนี่ ให้ผมสะดอก น่าจะงามครับที ออกใส่เข้มกันไปเลยนะมาละ
อืม
โอ้ยแข็งแรงจ้ะ
นั่นเลย
อ๋อเป็นหมู
อืมเอามาดอกสองดอก
ออกยากออกปนกันไม่ได้จะก็เฮ็ดผึ่งเขา
รวมกันเนาะ
ผึ่งผึ่งตองเนาะ
ตอง
อันนี้เป็นของของเขาโอ้งามอยู่
เฮ้ยเห็ดไข่ขาว
ไข่ขาวไข่ผุดดอกนี่ปนอยู่ในบ่าวใหญ่แห้ง
เฮ้ย
น่ะ โอ้ยหอมคักหอมแม่
โอ้
อืม
เป็นขาดไงครับ
โอ้งามแห้ง
เป็น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ทองเหลืองครับ
น่ะ ยังอ่อนๆอยู่เด้อจ้ะ
นี่ของเสียนี่
เอาเลยบานปลา นี่ก็เลยคักเลยแน่ เอ้า ได้บ่เนี่ยบ่เคยเห็นหลายเลยเนาะ
ได้ดอก
ของเราเห็ดผลสองดอก เป็นบานนะว่าล่ะแต่ว่ายังงามอยู่เด้อจ้ะ
บาน งามอยู่แกงเลยอยู่ ได้บ่ เดี๋ยวไปตอง อะไรอยู่ขาอ๋อดอกน้อยเพิ่นนั่นนี่
อืมไหนอยู่ หน่อยพอแล้ว
ดอก
อืมงามอยู่จ้ะ ดู อ๋ออ๋อติดหัวเลย
หกเหลืองสองจูม หัวจูมสองจูมไปนะ
นี่จ้ะ เอาไปเก็บเป็นเห็ดรวมใส่เห็ดเผือกเห็ดไข่แน่เห็ด กอแน่เสียได้เปล่า ขอไข่ขอไข่ นี่พอทั้งไข่ทั้งจูมเนาะ
นี่ครับ เพราะว่าเอาเป่าแห้งครับ เอาฝนให้มันเห็ดสิเกิด
ฝนให้มันเห็ดมันสิออกก็เนาะ
แม่นถ้ามันออกออกคักอันเอาอ่อนหอนเอาแห้งครับ เขาครับ ครับ ลาพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ พี่พาน้องออกจากป่าแล้ว เฮ็ดทางนี้ครับมันคือเก่าครับ พี่น้องเขาก็หลายครับมันหมานกันผู้คนครับมัน เป็นหมานเป็นเห็ดรวมๆครับ งามเลย ไปครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งยอดเห็ดที่เราได้หาหมานนี่ครับ ครับนี่ยอดที่ได้ที่หมานมานี่ครับ
ว่าหมานแบบสวยๆก่อนนะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เห็ดเท่าก็จะเป็นเห็ดละโงกเนาะจ้ะมีไข่มีจูมเนาะ แล้วก็จะเป็นเห็ดเห็ดเผิงเขานี่หมู่ใหญ่เนาะบ่าวเนาะแต่ว่า
นี่ ครับ
ส่วนใหญ่เพิ่นสิบานนะจ้ะแต่ว่าก็บานก็ยังงามอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ถือฝนเนาะจ้ะแล้วก็จะเป็นเห็ดไข่เขียวเนาะไข่ขาวห่ออยู่ดอกหนึงเนาะจ้ะ
แม่นครับ แม่นครับ
ก็จะเป็นเห็ดกอแดงเนาะจ้ะ เห็ดหยังนี่อีกเปล่าเห็ดลังเหลเล็กหน่อยเนาะ
เห็ดลังแหล่เห็ด
แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ทายเนาะ
แม่นครับ
เป็นพวกเห็ดลังเหลเห็ดเห็ดดินจุ่มๆสี่ห้าดอกสิเฮาก็บ่ได้ทายเนาะจ้ะ
ครับ
เฮาก็สิทายหลักๆก็สิเป็นเห็ดละโงกเนาะเห็ดไข่เห็ดผึ่งเขาของเฮาเนาะมาเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยมัน เต็มตาหมอกกอกคือเขาเด้อจ้ะเห็ดเฮามื้อนี้
ครับ มันมันเป็นเห็ดรวมๆเนาะมันเนาะ
แม่นจ้ะงามแฮงจ้ะเพราะว่าเพิ่นบ่ถือฝนเนาะมาเนาะ
แม่นครับ
สุดยอดความงามคือเก่าจ้ะเก็บเห็ดม่วนๆเลยจ้ะมื้อนี้ถ้าน้องขันฝนบ่ตกนี่ถ้าน้องนี่มักแฮงเก็บเห็ดนี่ม่วนเห็ดสะอาดดีเนาะมานะ
แม่นครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ
จ้าบาลังสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้วันสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้ะ นี่ของพี่น้องมาแต่ขอนแก่นเด้อจ้ะนี่มามาจะคนก่อนหำแปดเนาะแต่ว่าอันนี้เขาเขามารถละสามคนเด้อจ้ะพุ่นนะมีแต่ผู้มันหมาน นี่ตานี่นี่ตาที่สองเพิ่นเด้อจ้ะนี่ของหลานเขยเนาะมาแต่ขอนแก่นพาพี่พาน้องเฮามาเลาะ อุ้ยมีแต่ผู้มันหมานที่ละงอกำลังออกเด้อจ้ะ เดี๋ยว พี่น้องเฮายังอีกอยู่หาคนนะจ้ะมาบ่ทันหอดรถอยู่ เดี๋ยวสนองกับบ่ล่างก็สิได้กลับบ้านก่อนเด้อจ้ะ มาอีกแล้วสองอันนี้ผู้หนึ่งจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวสนองพาไปเบิ่งกระตาเห็ด <laughs> เบิ่งเนี่ยจ้ะเบิดเห็ด พี่น้องเข้ามาแต่ขอนแก่นเด้อจ้ะ ใส่เบิ่งแหน่หมานบ่ <laughs> อุ้ยเพิ่นน่ะจ้ะ
งามจ้า
อุ้ยแต่ผู้มันหมานไหนดูหน่อย อุ้ยมีแต่กระตาใหญ่ๆเด้อจ้ะ
ว้า งามคักเนาะ
<laughs> อะไรคะ อีหยังอีหยังลูก
เครื่องหัว น้ำน้
อ๋อ โอ้ยแต่ผู้มันหมานเด้อจ้ะพุ่นน่ะ
ไปเก็บใส่ซะมาได้ เฮ็ดเพิ่งอีหยังเฮ็ดเพิ่งเขาเขา
เฮ็ดเพิ่งเข่าจ้ะข้างล่างออกแต่ว่าก็มีดอกบานดอกอันนี้นะ